สวัสดีค่ะ
ครับผม
วันนี้มาจากบริษัทปุ๋ยโอทูเอเวอเรสต์นะคะเด้อ
สาขา
อันสาขาสังขะนะคะ อันอยากย่างถือย่างหนาใต้สิ อันใต้มาจากปีเหรอคะ
ตามมาจากปี
มันสองปีแล้วนะครับปีไม่ได้กรีดเลยนะ
บอก
ครับ
บริกินเลยเนาะ
ยังไม่ได้กรีดเลย
เอามา
เราไอเสื้อย่างว่า ปุ๋ยน้ำของเขาเนี่ยสามารถรักษาหนาย่างหนาใต้ได้
เออมัน ได้ได้ได้โอเคเลย
นี่นะครับ นี่นิ่มไหมพี่นาอย่างนิ่มบ่
อืมนิ่ม
กรีดแล้วนิ่มบ่ค่ะมีความรู้สึกว่านิ่มบ่
นิ่มนิ่มครับ นิ่มนิ่มในมือเลยแหละ
นิ่มในมือเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่นี่รอบที่สอง
ครับ
เอามาอ่าฟื้นฟูด้วยยางตายไอ้ด้วยปุ๋ยเอเวอเรสต์เท่าเนาะ
ครับผม
สามารถโปตรงแล้ว
อืมปูตรงได้เลย
เออเห็นบ่ครับทำยาง
<laughs> มันไม่ได้ไม่ได้
คนดีนิ่มดีนะพี่นิ่มดีปะ
เอาครับครับนิ่มดีเออเออ
บ่เสื้อก็เปิดใจแล้วเนาะพี่เนาะ
อ่า เอาพี่อยู่บ้านไหนพี่
อยู่บ้านหนองปลาขาวครับ
หนองมะขาวตำบล
คอนแตกครับ
อำเภอ
อำเภอสังขะ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
สุรินทร์ครับ
อ่าคะแนนเต็มร้อยได้ไหนพี่เนี่ยน้ำยางไหลยังสี่ครับสองรอบนี่จากเพิ่งเคยได้กินมาสี่ปีห้าปีนี่
ว่าให้ร้อยก็ได้นะครับ
เอาให้ร้อยก็ได้นะครับอ๋อเอาอีกอีกต้นหนึ่งพี่อีกต้นหนึ่งมาเปิดนี่ครับผม
อืมให้ร้อยเลยเลย สึกเอาเพียง ครับ
อีกต้นหนึ่งอ่าเปิดเบิ้งนะครับพี่นิ่มบ๊อบบานนี่เจาะเบิ้งครับผม นี่ก็ นี่ก็เริ่มออกมาเนาะอ่ะกิ๊กพี่ไม่ได้ในหอดทอมยางครับผม
อืม
เดี๋ยวขับไปอ่าเดี๋ยวขับไปเลยครับพี่ โอ้มันยินมันยินเสียงมีดเนาะ อ่าเอาอันนี้
นิ่มนิ่มนิ่ม
อันนี้ก็เริ่มออกเต็มหนาเนาะแต่ว่าเขากี่มาถึงท่อน้ำยางเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
นิ่มอยู่ ครับสวัสดีครับ